สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในลุคแบบนี้สวยหวาน เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าลุคสวยหวานแบบนี้จะแต่งออกมาได้อย่างไร ก็ขอข้ามขั้นตอนไปที่การลงรองพื้นและคอนซีลเลอร์ไปเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ แล้วก็มาเริ่มที่หน้าสดเหมือนเดิมนะคะ ก็ ลงครีมบำรุงผิว ลงกันแดด ลงอะไรให้เรียบร้อยแล้วแต่คุณนะคะว่าคุณจะลงครีมอะไรบ้าง เรื่องครีมนี่บอกไม่ได้นะคะ เพราะว่าแต่ละคนก็ใช้ครีมไม่เหมือนกันเนาะ บางคนก็ใช้ดี บางคนก็ใช้แล้วแบบสิวขึ้นแพ้อะไรเงี้ย ก็มาเริ่มนี่เลยดีกว่า นี่เป็นน้ำแร่จากคิวเพสนะคะ ราคาเท่าไหร่ไม่รู้100 กว่าบาท เอาฉีดนิดนึงเพื่อให้หน้าแบบเกิดความชุ่มชื่น แล้วก็มาเริ่มกันเลยดีกว่ากับรองพื้น ก็นี้ใช้เป็นฟองน้ำเกลี่ยรองพื้นนะคะ หาซื้อได้ตามร้านเครื่องสำอางทั่วไป ฉีด ให้มันแบบชุ่มๆหน่อยอะนะ แล้วก็มาลงรองพื้นกัน รองพื้นก็เป็นรองพื้นที่คุณใช้อยู่แล้วนะคะ คุณใช้แบบไหนก็ใช้แบบนั้น เหมือนเดิม ใครใช้อันไหนดี อันไหนเหมาะกับตัวเองก็ เลือกกันตามอัธยาศัย แล้วแต่ โอ้โห อะไรเนี่ยเยอะกับตุ๊กแก ใช้วิธีการ
กดเอานะคะ กดย้ำๆแบบนี้ กดกดกดซ้ำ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 นี้ กดย้ำๆไปเรื่อยๆนะคะ ลงรองพื้นนะคะ ก็ถ้าสมมติว่าคิดว่ามันยังไม่เนียนหรือแบบมันยังไม่ปกปิดพอก็ลงเพิ่มได้ ลงไปทีละชั้นบางๆ ลงไปบางๆก่อนแล้วก็ค่อยซ้ำตรงที่เราอยากให้มันปกปิด อย่างเป็นรอยสิวอะไรเงี้ยก็ค่อยซ้ำ อีกทีหนึ่งอย่าเพิ่งไปลงทีเดียวหนาทั่วทั้งหน้าเงี้ยนะคะ มันจะหนักมาก แล้วก็เนี่ยลงเพิ่มที่รอยสิวใต้ตา อะไรเงี้ย อย่างนี้เป็นรอยสิวเยอะก็ ลงเพิ่มลงย้ำเข้าไป ใต้ตาก็ลงเพิ่มอีก รอยสิวก็ลงซ้ำๆนะ มันก็จะเนียนขึ้นนะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมหูด้วยนะคะ แบบที่มันเหลือๆกับฟองน้ำแล้วก็แต้มหูไปด้วยนะ ไม่ใช่แบบว่า <laughs> ไปแต่ แบบว่า เอาหูไปด้วยนะ ไม่ใช่หน้าขาวหูดำใช่ แล้วก็ลงมาที่คอด้วย คอนี่ก็ไม่ต้องแบบว่าพิลีพิไลมากนะคะก็ปัดๆลงเลย ก็หลังจากนี้นะคะก็รอให้รองพื้นเซ็ตตัวสักนิดนึง ก็คือเหมือนแบบรอให้มันแห้งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เอามืออย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยก็ เอามือตบๆมันนิดนึง นะ การใช้มือตบๆเนี่ยมันจะทำให้เนียนขึ้นนะคะ แล้วถ้ายิ่งเราลงรองพื้นด้วยมือแล้วตบเงี้ยไปเรื่อยๆเป็นอะไรที่แบบ แต่งหน้าเจ้าสาวแต่งหน้ารับปริญญาใช้มือเนี่ยแล้วก็ตบเงี้ยตบไปเรื่อยๆจนแบบโหรองพื้นแบบเนียนไปเลยนะ
เนียนมาก แบบความร้อนจากมือเรามันก็ทำให้แบบทุกอย่างเนียนขึ้น ต่อมาก็คอนซีลเลอร์ ปกปิดรอยอุกกาบาตชาติชั่ว
ทั้งหลาย ข้างจมูกด้วยนะ ไฮไลท์ไปด้วยในตัว ไหนก็ไหนๆแล้ว ตรงไหนที่เราลงรองพื้นไปแล้วมันไม่เนียนไม่อะไรก็ เพิ่มไปได้ ก็ เอา นิ้วแตะๆกดเบาๆนะคะกดว่าแค่เบาๆย้ำๆเบาๆพอ เนี่ย ใต้ตาก็ดูสว่างขึ้นละ อาจจะเป็นเพราะมันมีเงา มีแสงเงาอะไรเนี่ย ดูสว่างขึ้นแล้วเห็นไหม ก็จะดูแบบว่า ดูได้มีการพักผ่อนหย่อนใจกัน พอสมควรนะคะ รอยสิวแล้วก็ เราไม่ใช่ทางมืออาชีพก็ เกลี่ยแบบ
ค่ะก็ตบคอนซีลเลอร์ ก็ที่เนี่ยนะ พอเสร็จแล้วก็มาลงที่แป้งกันเลยดีกว่า ก็เหมือนเดิมนะคะ แป้งที่เราใช้อยู่ปกติจะเป็น อันไหนก็ได้ ยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะคะ นี้เราจะไม่พูดถึงยี่ห้อเครื่องสำอาง เอาที่เรามีแล้วเอามาแต่ง เอามา adapt เอามาแต่ง ก็ลง ใช้แปรงนะคะ หรือใครจะใช้พับก็ได้เพื่อ เพิ่มการปกปิดที่ดีเยี่ยม
แป้งอันนี้ก็ดีนะคะ นาทีกระปุกละ20ก็โอเค หูด้วยนะคะอย่าลืมหูด้วยแล้วก็คอ ไม่งั้นมันจะลอยเมะ ปัดลงมาถึงช่วงนี้ด้วย ตรงนี้มันอาจจะยังดูขาวอยู่นะคะไม่ต้องตกใจไป เพราะว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็จะสีแป้งสีรองพื้นพอมันโดน ฝุ่นโดนอากาศมันก็จะค่อยๆแบบค่อยๆสีเข้มขึ้นเองนะคะ
ต่อมาก็มาถึงคิ้วเหมือนเดิม คิ้วเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆวันนี้ขอใช้แปรงนะคะ หรือใครมีดินสอเขียนคิ้วก็ใช้ดินสอเขียนคิ้วนะ เพราะว่าเรามีแปรงก็ใช้แปรง เดี๋ยวคลิปต่อไป
จะทำอันนี้นะ สอนเขียนคิ้วแล้วกัน ว่าเขียนคิ้วยังไง คิ้วควรจะเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะ แต่ละคนมีความถนัดไม่เหมือนกันนะอาจจะไม่ต้องแบบใช้วิธีเดียวกันทุกคนหรือว่าแบบ วิธีที่เราบอกไปไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องนะคะแต่เป็นวิธีที่เราทำเข้าใจไหม คือแต่ละคนก็มีความถนัดไม่เหมือนกันบางคนเขียนหางก่อนแล้วค่อยไปเขียนหัว บางคนเขียน หัวไปเลยก็แล้วแต่ถ้าคุณ มีความถนัด แปรงแต่งหน้ายี่ห้ออะไรดี อะไรก็ได้ที่ซื้อมาแล้วใช้กับเราเรารู้สึกว่าขนแปรงไม่แข็งเกินไป หรือว่า ราคา เหมาะสมที่เราจะซื้อได้ก็ ดูเอาเองนะคะของแบบนี้เราแนะนำไม่ได้ ทุกอย่างต้องลองด้วยตัวเองแต่บอกแนะนำวิธีการดูวิธีการซื้ออะไรเงี้ยบอกได้อยู่ คิดว่า ถ้าจะให้ดีก็ควรจะกันควรจะเก็บมัน บ่อยๆก็คือพอมันเริ่มยาวอะไรเงี้ยเห็นว่ามันเริ่มยาวแล้วเราก็ควรจะกันมันนะคะ เพื่อที่มันจะได้แบบว่า เขียนเวลาเราจะเขียนมันจะได้เขียนง่ายๆ นะก็ คิ้วที่แบบ ฝรั่งนิยมหรือว่าในตามนิตยสารหรือว่าในหนังสือแฟชั่นอะไรเงี้ยเขาจะเขียนแบบว่าหางคิ้วเข้มแล้วหัวคิ้วอ่อนอะไรเงี้ยนะ แต่แบบสมัยนี้ก็นะตามที่เราเห็นเขียนคิ้วแบบเหมือนปิงอะสีอะไรแล้วหนาๆอะไรเงี้ยนี่ก็ถือว่าหนานะ หนามากๆเลยแหละ
ก็ เอาแปรงเกลี่ยหน่อยนะคะ ก็เอาไอ้ที่เกลี่ยเหลือๆนั่นน่ะ ลูดลงมาทางนี้ ลูดลงมา ข้างจมูกนี่ ให้เป็นไฮไลท์จบ พอเราได้ ไฮไลท์แล้วฮะ ได้ดั้งแล้ว ก็ เอาสีที่มัน shimmer หน่อย อย่างนี้ไฮไลท์ก็ แตะนิดนึง เติมตรงกลางนิดเดียว ให้เราดูมีดั้ง แล้วก็เอาสีไฮไลท์เนี่ยหยิบมาแล้วก็ ใส่ไปใต้คิ้วนิดนึง แต่ไม่ต้องเยอะนะเดี๋ยวมันจะดูวิ้งเกินไป เอาแค่พอแบบกรุบกริบ ใต้ตานิดนึง ตรงช่วงหัวตา คือแบบว่าเราหยิบมาแล้วเราจะได้ไม่ต้องหยิบซ้ำหลายๆทีไง ก็ใช้มันให้คุ้มไปเลยทีเดียวคือมันจะได้เร็ว นะ ไฮไลท์หัวตา ตรงนี้หัวตา ก็ตรงนี้นิดนึง เพื่อความเซ็กซี่ แล้วก็ เอาแปรงที่เราปัดแป้ง แตะ แล้วก็เคาะออก กดกดกดเนี่ย อ่ะตอนนี้เราก็ ไฮไลท์เสร็จแล้ว ก็ใช้แปรงที่แบบแบนๆหน่อย ใช้กับอันนี้ ทำให้มีดั้ง เพิ่มมากขึ้น contour หน้าให้เล็ก โหนกแก้ม แล้วก็ใต้กระดูกตรงนี้นะคะ ก็ทำใต้กระดูกเนี่ย เกลี่ย ทาทีละน้อยๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ย หน้าก็จะดูตอบ เหมือน ฝรั่ง เนี่ยนะ ถ้าใครหัวเหม่งก็นั่นแหละไหลผมก็เติมไป เกลี่ยดีๆ <laughs> มันจะเป็นแบบมันเห็นชัดเกิน อ่ะ หน้ามันก็จะดูเล็กลง คิดไปเองป่ะไม่รู้นะ แต่ว่ามันก็ดูเล็กลงอ่ะ เสร็จแล้วก็ มาที่ ตากันดีกว่า ก็จะไม่ใช้สีอะไรให้มันยุ่งยากนะคะ แปรงก็ใช้อันเดิม สี palette ที่เขียนคิ้ว เอาสีนี้ สีน้ำตาลเนี่ย จุ่ม ทำตาอย่างนี้ ทำยกคิ้วขึ้น แล้วลองกดดู เนี่ยลูกตาเราอยู่ตรงนี้ เนี่ยตรงนี้คือเบ้า ตรงนี้คือกระดูกนะ เบ้าตาก็เอาอันเนี้ย สีน้ำตาลเนี่ยแตะๆไปตรงเบ้า หรือที่เขาเรียกกันคัดเบ้าคัดเบ้าอ่ะก็คือ สร้าง กระบอกตานั่นเอง คือบางคนเนี่ยลงตั้งแต่หางตานี้ค่ะ ก็ขึ้นไปอย่างนี้ เป็นอาตัววีตัวอะไรก็แล้วแต่แต่คือมี่จะชอบทำแบบนี้ คือแบบไม่ได้หางซะทีเดียวขึ้นมานิดนึง นะ ทำแบบ ยกคิ้วขึ้นแล้วก็ลูบไปอย่างเงี้ย ให้มันเป็นตามรูปตา นั่นแหละ ก็จะได้ประมาณนี้ ก็ที่เหลือก็ปัดๆตรงข้างหาง ตานิดนึง มันต้องใช้เวลานะคะ ในการทำ ก็ หาแปรงอ่ะยังไม่ต้องนั่นดีกว่า เอาตาให้เสร็จก่อนก็คือว่า เลือกสี โทนออกแบบว่าม่วงๆชมพูชมพูก็จะเป็นสองอันเนี้ย มันออกม่วงม่วงกับชมพูอ่ะ ก็ไม่รู้แล้วแต่นะ เลือกอันไหน แต่ว่ามีเลือกอัน นี้ละกัน สีม่วงนี้นะ ม่วง มันออกม่วงม่วง ผสมกันก็ได้ ชมพูกับม่วง แตะไปตรงกลางตา แตะไปก่อน แตะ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 ไป ใครไม่มีก็นิ้วมือก็ได้นะคะ แตะไปก่อน ผสมกันสองอัน มันจะดูแบบว่า โอ้โห ม่วงมาเชียว แตะให้ทั่วตาอย่างนี้นะคะ มันดูชมพูแบบม่วงมาก ยังไม่ต้องตกใจ เอาสี มันจะมีสองพาเลต อันนี้เป็นสีออกแบบว่าม่วง แต่เป็นม่วงแบบ ม่วงเข้มๆอ่ะ ม่วงออกแบบ เปลือกมังคุดหน่อย ก็เอามา แตะตรง ปลายอย่างนี้ค่ะ เป็นรูปสามเหลี่ยม นี้ อย่าได้ตกใจไป ในสีในนี้มันอาจจะดูน่ากลัวนะคะ แต่ไม่ต้องตกใจ ทำสองข้างเหมือนกัน คือไอ้ข้างบนเนี่ยให้ทำไว้ทำไม เราจะได้รู้ว่า ลูกตาเราเนี่ยอยู่ตรงไหน หางตาแค่นี้ แล้วก็เอาสีเดิมเนี่ยแหละ ลูดลงข้างล่างนิดนึง แค่ช่วงหางตา 1/3 ไอ้สีชมพูม่วงๆแบบกะปิแล้วก็ทำอย่างเงี้ย ให้มันเชื่อมกันข้างบนกับข้างล่าง พอได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็เอาแปรงที่แบบสะอาดๆหน่อย จุ่มแป้งที่เราทาหน้านั่นแหละ หรือว่าเนี่ยแป้ง หรือว่าจะเป็นอายแชโดว์สีขาว เนื้อสีขาว ขาวก็ได้ หรือผสมกับแป้งก็ได้ สลับแตะๆผสมกัน แล้วก็เอามาเกลี่ยตรงนี้ ตรงรอยสีน้ำตาลที่เราทำไว้ตอนแรกอะ ให้มันจางลงแล้วให้มันกลืนไปนะ เห็นไหม มันก็สีน้ำตาลมันดูหายไปแล้ว เป็นการไฮไลท์โหนกคิ้วด้วย เป็นในตัว อ่ะ ก็เอาแป้งกับสีไฮไลท์ตรงเนี้ย ทาใต้ตา เหมือนเดิม แต้มหน่อย เพิ่ม เสร็จแล้วนะคะสำหรับตาก็มันไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายเนี่ยแค่นี้ ก็มาถึงเรื่องของตาเป็นอายไลเนอร์กันดีกว่า ก็กรีดอายไลเนอร์ ก็ปัดขนตา อายไลเนอร์ก็เขียน ก็คือว่าถ้าบางคนอะตาแบบเหมือนตามันหลบในหรือว่าเนื้อตาเยอะก็ให้ยกขึ้นมาอย่างเงี้ยนิดนึง แล้วก็เขียน พยายามเขียนให้ชิดแบบชิดขอบตาชิดโคนขนตามากที่สุดนะคะ แล้วถ้าแบบอยากได้เส้นใหญ่ก็ให้เติมเอา อย่างนี้ อันนี้เราจะวิงหางเข้าไปนิดนึงก็คือว่า เห็นรอยอย่างงี้ไหม นั่นแหละ อย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ย ก็ยกขึ้นนิดนึง นี่ แล้วก็ลากให้มันมาเชื่อมต่อกัน ก็คือเหมือนแบบให้หางตา อายไลเนอร์เขียนหางตาให้กระดกขึ้นนิดนึง ก็ลากมาต่อกัน เนี่ยอย่างนี้นะคะ ทำสองข้าง ก็เดี๋ยวกรีดอายไลเนอร์ แล้วก็ดัดขนตาปัดขนตา แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะ ค่ะ ก็กรีดอายไลเนอร์ ปัดดัดขนตา แล้วก็ปัดขนตามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาต่อกันด้วย ที่เขียนขอบตาก็คือดินสอเขียนขอบตานะคะ อะไรก็ได้ที่เรามีนะคะ เขียนตรงนี้ เขียนหางตาด้านล่าง มาแค่กลางตาพอนะ แค่กลางตานะ หางตามาถึงกลางตาประมาณนี้นะ แบบนี้ หรือใครจะแบบว่าเขียนให้มันแบบ เลยไปหัวตาหน่อยก็ได้แต่แบบเขียนบางๆนึกออกปะ เขียนแบบบางๆ ต่อมาก็ใช้ เป็นอายแชโดว์ที่เป็นแบบว่าเพชรกากเพชรวิ่งวิ่งวับวับอะไรก็ได้นะอย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็น อายไลเนอร์แบบกากเพชรก็ได้นะอันนี้มันเป็นดินสอแบบกากเพชรนะก็มาเขียนหัวตา ตรง หัวตาด้านล่าง ก็ ช่วงหัวตา การเติม ให้มันดูแบบว่า ดูวิ้งอะนะ ลากๆแตะๆให้มันเลยๆมาหน่อยก็ได้ อย่างนี้นะคะ ก็เป็น ที่เรียบร้อยในระหว่างที่เรารอแห้งก็เราก็มาปัดมาสคาร่าคิ้วกันดีกว่า ก็ใช้มาสคาร่าที่เรามีนะคะอันเก่าๆหน่อยก็ได้ที่มันแบบว่าแห้งๆแล้วหรือว่าเราจะกระดาษทิชชู่ซับก็ได้แล้วก็มาปัดขนคิ้วนะคะ มาสคาร่าที่เราปัดขนตานี่แหละเอามาปัดขนคิ้วได้ เราจะได้ไม่ต้องซื้อหลายอัน แล้วก็ช่วงนี้เราผมดำใช่ไหมล่ะ ขนคิ้วแล้วก็ดำ ก็ เข้ากับสีผมดี สีคิ้วควรจะเป็นสีเดียวกับสีผมหรืออ่อนกว่านิดหน่อยได้นะคะ เนี่ยก็ปัด ที่ขนคิ้วมันก็จะดูเรียงเส้น ขึ้นเห็นไหม ดูแบบ ดูขนคิ้วเหมือนแบบเหมือนดกอะ่ะ เหมือนขนคิ้วดกแต่จริงๆไม่ใช่มันก็เท่าเดิมนั่นแหละ นะคะ ก็ได้แบบนี้แล้วพอทีนี้ เราก็มาดูขนตาปลอมกันดีกว่าขนตาปลอมก็มีมากมายหลายแบบแล้วแต่เราจะเลือกนะคะอันนี้ก็ ดีก็สวย ก็จะมีขนตาแบบบางบางๆแล้วก็มีแบบว่าหนาขึ้นมานิดนึง ก็แล้วแต่เราสะดวกแล้วแต่เราชอบเลยนะคะถ้าบางคนแบบว่าอยากจะติดให้มันบางๆหน่อยก็ได้หรือจะติดหนาๆก็ได้แล้วแต่ แต่มี่ขอเลือกอันเป็นอันนี้แล้วกันนะ แบบให้มันดูหนาขึ้นมานิดนึงแบบมีอะไรหน่อยก็ก่อนจะติดขนตาก็ดัดเพิ่มอีกนิดนึงนะคะเพื่อที่แบบมันจะได้งอน รับกับขนตาปลอมที่เราจะติด ก็จะเอาขนตาปลอม ทากาว แล้วก็ติด กาวก็ อันนี้ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีค่ะ20 บาท กาวอันนี้คือแบบทาทิ้งไว้แป๊บหนึ่งอะ ทาทิ้งไว้แป๊บหนึ่งแล้วก็วางพักเอาไว้แล้วก็ไปทาอีกข้างหนึ่ง แล้วเราค่อยเอามาติดมันจะแบบหนึบๆพอดี นะคะ เยอะไปละ กาวนี้เป็นสีขาวนะคะ แต่พอแห้งแล้วมันก็จะเป็นแบบใสๆ ก็เหมือนเดิม จับมันโค้งๆหน่อยนะ โค้งๆแบบเนี้ย แล้วก็ใช้แหนบหรือมือก็ได้แล้วแต่เราถนัดนะคะ ก็ติดเข้าไป มี่จะติดแบบว่าตรงกลางตาก่อนอะ พยายามติดให้มันแบบชิดขนตามากที่สุดนะ อย่างเงี้ย แล้วก็ค่อยมาติดตรงหัวตา ก็กดๆมันเข้าไปให้มันแนบๆกับขนตาของเราเนี่ยอย่างเงี้ย กดเข้าไปอย่างเงี้ย เห็นปะ พอมีขนตาแล้วตาก็ดูหวานหวาน นะ ก็ดูหวานขึ้นอะไรขึ้น นะคะ เดี๋ยวไปติดสองข้างให้เสร็จแล้วมาดูกันอีกทีหนึ่งค่ะ แล้วก็ ติดขนตาอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ตาแบบนี้ ก็ค่อนข้างสวยหวานอยู่นะ ต่อมาก็ปัดแก้ม เลือกสีปัดแก้มที่ออกชมพูพิงๆหน่อยแบบว่า ดูแบบชมพูชมพูหน่อยอะไรเงี้ย นะ มันจะได้ดูแบบน่ารัก ก็ แตะทุกอย่างแตะแล้วก็ต้องเคาะออกนะคะ ไม่งั้นมันจะเยอะเกิน ก็ปัดหน้าแก้มเงี้ย จะไม่ปัดเฉียงเข้ามาอย่างงี้นะ เราอยากได้หวานๆแล้วก็ ปัดแค่หน้าแก้มอย่างเงี้ย นิดนึง แล้วก็ที่เหลือก็ปาดขึ้นไป พอให้มันแบบว่า ให้มันดูแบบมุ้งมิ้งน่ารักนะคะ เสร็จแล้วก็เหลือแต่ปาก ปากนี่จะทาเป็นสีอะไรก็ได้ ก็คือว่าถ้าแบบว่าเราคิดว่าตาเราเยอะแล้วเงี้ยก็ใช้เป็นติ้นก็ได้นะคะ ทาด้านใน ให้ ปากแบบว่า ละเลื่อละเลื่อ แล้วก็หาลิปมันหรือว่าลิปสติกสีแบบ นูดๆอย่างอันเนี้ย ก็เอามาทับด้านนอก ทาด้านนอกนี้นะคะ จากนั้นก็เอามือ กดๆหน่อย ให้มันว่าไล่สีกันอะ เนี่ยมันก็จะไล่สีกันแบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ตาสวยหวานนะคะ หรือว่าใครมีคอนแทคเลนส์ก็ใส่คอนแทคเลนส์ก็ได้นะ เดี๋ยวมี่ลองใส่ให้ดูดีกว่าว่า ใส่คอนแทคเลนส์แล้วมันจะสวยวิ้งขนาดไหน นี่ก็แหกใส่ให้ดูกันตรงนี้เลยนะคะ ว่าแบบว่าใส่คอนแทคเลนส์แล้วมันจะสวย มากยิ่งขึ้น เดี๋ยวใส่เปรียบเทียบให้ดูสองข้างว่าข้างที่ใส่กับข้างที่ไม่ใส่นะ ก็แล้วแต่คนนะคะ แต่อย่างมี่อ่ะก็แค่นี้ก็ได้แล้ว แต่บางทีเราออกงานกลางคืนใช่ไหมล่ะ แล้วก็อยากให้มันสวยวุ้งวิ้งมุ้งมิ้งกว่าเดิม ก็ใส่คอนแทคเลนส์เพิ่มเข้าไป น่ะ พอใส่คอนแทคเลนส์แล้วเป็นไง ดูเห็นไหม ดูแบ๊ว ดูแบ๊ว แล้วข้างนี้ก็แบบ ดูสวยแบบสวยหวานธรรมชาติ นี่ก็แบบดูแบ๊ว ก็ได้ทั้งสองแบบนะคะ ก็เดี๋ยวใส่ไปสองข้างเลยดีกว่า เพราะว่าไหนๆก็ใส่แล้ว ก็ใส่สองข้างไปเลย คอนแทคเลนส์ก็เลือกเป็นสีธรรมชาติหน่อย สีน้ำตาลอะไรเงี้ย แต่ถ้าถามมี่เรื่องคอนแทคเลนส์มี่ไม่แนะนำให้ซื้อคอนแทคเลนส์แบบว่า Big Eye สีดำสนิททั้งหมดนะคะ มันดูน่ากลัว คือแบบเวลาโดนไฟแล้วมันเหมือนคน เพื่อน คือเพื่อนเคยบอกว่าใส่คอนแทคเลนส์สีดำแล้วเหมือนคนโกหก คือมันเหมือนมันไม่มีแววตาหรือมันไม่แบบไม่ มันดูเหมือนเอเลี่ยนอะคือตามันเป็นเหมือนลูกตาปลอมดูไม่จริงใจ อันนี้เพื่อนบอกมานะคะ เพื่อนมิ้นบอกมาก็ได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดู finish look ดีกว่าค่ะว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับลุคสวยหวานแบบนี้ ก็ใครมีเครื่องประดับหรือว่ามีอ c เซสซอรี่ที่คาดผมสร้อยก็เอามาใส่ได้นะคะ นี่ก็ต่อ hairpiece เป็นผมยาวแบบนี้นะคะ ก็นี่ก็ไปงานได้แล้ว ใครนะคะที่อยากแต่งหน้าไปงานอะไรก็ถามเข้ามาได้ หรือว่าสงสัยเรื่องอะไรก็ถามเข้ามาได้ ถ้าหาคำตอบมาให้ได้ก็จะมาตอบคำถามให้นะคะ ก็รอดูต่อไปนะคะว่าคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไร แล้วก็มีจะมาพูดคุยหรือว่ามาบอกหรือว่ามารีวิวผลิตภัณฑ์ หรือว่ามาพูดถึงเรื่องอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ ติดตามตอนต่อไปว่าจะมาพูดเรื่องอะไรกัน ขอบคุณค่ะ